บรรยากาศบ้านๆนะคะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ ไม่อยากอยู่ในเมืองค่ะ เออ ชีวิตในเมืองบ่ได้สุขสมคืออยู่บ้านนอกนะคะพี่น้อง หน้าบ้านก็ฮกๆแน่ค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเอาแนวมากั้นสมับปีค่ะ แดดกำลังออกเช้านี้แมวไปวัดนะคะพี่น้อง ฟ้าส่องสว่าง สดชื่น ตื่นขึ้นมาสีเขียวท้องฟ้า อึมครึมมื้อนี้บ่รู้ว่าสิฝนตกบ่ บรรยากาศบ้านแมวน่าอยู่บ่คะพี่น้อง อยู่ติดกับโคก อยากไปเก็บเห็ดก็บ่เกินร้อยกว่าเมตร สองร้อยเมตรก็ถึงโคกผุนโคกอยู่ทางหลังค่ะ บ่เกินสองร้อยเมตรค่ะ ถึงโคกเลย ถ้าฝั่งนี้ก็เข้าไปในหมู่บ้าน ฝั่งนี้เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ นี่ล่ะ บรรยากาศบ้านแมว ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน มักอยู่แบบนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนต้นบักฮุ่งว่าสิต่อยสู่พี่สู่น้องตำ แมวก็เหลือเวลาบ่หลายมื้อนะคะพี่น้องที่สิได้กลับเบลเยียมนะคะ เมื่อก่อนขายอาหาร หอยหัวน้องมองแมงหอยเต็มเดินอยู่ค่ะ เออ ขาย อ่า อู้ย เกือบแม่นไหมพี่น้อง อัน อันนี้พ่อใหญ่เลาเอาแนวมาตั้งเฮ็ดครัวถ่านอยู่นี่นะ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยใช้แก๊สดอกเพิ่นย้าน เพิ่นก็สิใช้แต่ฟืนกับถ่านนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดตรงนี้เป็นเรือนครัวเพิ่นนะคะ เบิ่งรกๆแหน่นะคะพี่น้อง ผู้เฒ่า มื้อนี้แมวก็ไปวัดมานะจ๊ะพี่น้อง ไปวัดแล้วก็หยาดน้ำหยาดในนะคะ อ่า ให้แม่นะคะพี่น้อง แม่แมวได้เสียไปแล้วก็หยาดน้ำหยาดในให้เพิ่น อ่า ได้กินได้ทานนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บบ้านเช่นเดิม นี่กำลังสิสุก ข้างพู้นก็บ่ทันได้ล้างค่ะ สวยจั่งสิล้างถ้วย อืม ข้างหลังก็โอ้ย ครัวบ้านๆ มีกระปุกปลาแดกด้วย โต๊ะนี้เป็นโต๊ะประจำของคุณพ่อค่ะ เบิ่งสิให้เบิ่งครัว เบิ่งครัวพ่อ มันมีแค่นี้ค่ะ มุมนี้ แล้วก็มานี่ นี่ มุมแค่นี้ แค่นี้ล่ะ หม้องที่เพิ่นใช้ประจำ เพิ่นเฮ็ดครัวเพิ่น ข้างหลังก็พู้น ยาวไปฮอดพู้นนะคะพี่น้อง เป็นบ้านเฮ็ด กะว่าสิขายของนะคะพี่น้อง เฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องนะคะ เออ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันค่ะ ใกล้สิสุกแล้ว มาเบิ่งปิ้งไส้กรอกจั่งใดให้ไฟลุกท่วมค่ะพี่น้อง เย้ย จะแม่นมันเนาะ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนื้อหมูจ้า มื้อนี้นำเสนอไส้กรอกเนื้อกับไส้กรอกหมูนะคะพี่น้อง แซ่บๆ ไส้กรอกเนื้อย่างแล้ว อันนี้ก็เหลือไส้กรอกหมู ย่างยังไงให้ไฟลุกท่วมเพิ่นว่า อืม หอมมันห่วยห่วย กำลังเปรี้ยวพอดีค่ะพี่น้อง ไส้กรอกสุกแล้วค่ะ <laughs> เบิ่งเสื่อข้างหลังค่ะพี่น้อง เสื่อว่าสิเอาไปถิ่ม ลุงบ่ทันได้เอาขนออกไปให้อยู่ นี่ใส่กรอกไปกินข้าวจ้ะไปกินข้าวนำกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับแมวนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้มีหยังแหน่วะติค่ะมื้อนี้ก็สิมีอ่าปลาดุกย่างกับใส่กรอกอ่าหมูกับใส่กรอกเนื้อนะคะพี่น้องแล้วก็สิมีหมูทอดสันคอทอดนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้ปลาร้าบองแล้วก็ผักนะคะก็สิมีอ่าบักเขียบนะคะพี่น้องมากินนำกันจ้าขาดไม่ได้ข้าวเหนียวจ้ะบึ๊บ พูดแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวกล่องโตๆค่ะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวมากินนำกันเลยจ้าอันนี้ใส่กรอกหมูนะคะ อันนี้เป็นใส่กรอกเนื้อกับปลาดุกย่างเกลือนะคะ แล้วก็ทอดสันข้อหมูค่ะ ทอดเองอันนี้แหล่ๆดำๆอันนี้มันมันล้วนๆจ้ะ ขาดไม่ได้ น้ำพริกปลาร้าของเรา กับถั่วฝักยาวแตงค่ะพี่น้องไปกินนำกัน มาจกข้าวเลยค่ะอลิสาว่าให้ได้ตื่นพี่น้อง ก่อนอื่นขอไกลนะเด้อค่ะ เพราะว่าตั้งกล้องบ่ทันได้เป็นนะเฮ็ดกินอยากกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งหาคิดฮอดบ้านอืมตั้งกล้องบ่ทันได้เป็นตั้งกล้องคลิปกินบ่เป็นอืมอร่อยถือว่าแซ่บแซ่บเลยสดสดซื้อจากร้านค้าในหมู่บ้านถ้ากินแล้วอดบ่อยู่อืมเธอเข้ามายังไงฝูงบินต่ำตัวเดียวคำใหญ่ๆอืมอันนี้เป็นใส่กรอกเนื้อ <coughs> เพื่อนสาวเราย่างเราว่าใส่กรอกเนื้อเธอว่าสั่นดูสินี่โอ้พี่น้องอืมอืม ไส้กรอกบ้านเฮาเพิ่นใส่กระเทียมหลาย แล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ด เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ผึ่งแดดผึ่งลม มันก็สิเปรี้ยวๆนิดนึง โมเมนต์คล้ายๆกับหม่ำ หม่ำ หม่ำย่าง มันสิมีมันๆ อืม แซ่บ ตรงโต๊ะอยู่ครัวให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดสูงสูง สูงคัก <laughs> ยืนนี่บ่ต้องยื้อเลย แต่ถ้าเราเอาเก้าอี้มานั่ง มันก็สิสูงเกิน คำเดียว คำปุ่ม อืม กินข้าวเบิดนี่ไปเล่นวัด <laughs> พาน้องไปเล่นวัดเพิ่นว่า ปลาร้าก็แซ่บ แซ่บซุแนว อืม เดี๋ยวลอง ลองใส่กรอกให้มึง อันนี้ใส่กรอกหมู ฮ้อนๆพี่น้อง ฮ้อนมือ อืม กรอกหมูก็แซ่บ ไส้กรอกหมู สิอารมณ์ประมาณว่า เวลาเราเคี่ยวโดน มันแข็งน่ะ มันจะปุดๆ มันจะแซ่บตรงนั้นนะคะ ถ้าไปเฮ็ดไส้กรอกหมู ถ้านอกเหนือจากบดไอ้เนื้อกับมันใส่กันแล้ว ถ้าเราใส่มันแข็งหั่นเป็นลูกเต๋าลงมาผสม บ่ได้เอาไปบดนะคะ ถ้าบดมันสิเละ บ่เป็นตากิน มันก็สิอยู่ในลักษณะนี้ มันแข็งก็สิยังคงรูปอยู่เวลา อ่า มันหมักแล้ว ยัดแล้วเข้าที่ มันก็สิแข็งโต แล้วเวลาเรามาย่างไฟร้อนๆจั่งซี้ เวลาเราเคี่ยวโดนก็สิปุดๆ มันก็สิเป็น เขาเรียก signature เป็น texture อย่างหนึ่ง พอแล้วเพิ่น มันสิเฮ็ดให้การกินแซ่บขึ้นค่ะพี่น้อง อืม ถือว่าแซ่บ อืม ปลาดุกเกลือย่างเกลือ กรอบเลย มาเด้อหมู่เจ้าแซ่บ ฮ้อนๆ อืม ต้องอย่างนี้ มักแท้ปลาดุกย่างหางปลาดุก อืม แซ่บบ่อยากบรรยาย แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ ฟินเวอร์ ไปอยู่เมืองนอก จ้ำปลาแดกบองก็บ่ได้ อรรถรสแบบนี้ค่ะพี่น้อง บอกเลย คนละอย่าง เทียบของบ้านเราบ่ติดเลย ถึงแม้คนสิส่งไปขายก็ตามแต่ ให้ชิมรสชาติแล้ว มันบ่ได้จั่งซี้ ก็ดีแน่มันก็เฮ็ดให้เรา หายอยาก อืม มันเป็นใส่กอกเนื้อ เอาอีกจักปัง แซ่บ แซ่บบ่อยากเศร้า แต่คลิปมันสิยาวโพดลูก <coughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะใน <laughs> เสียงรบกวน บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวค่ะพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยาวอยู่ มันอัปโหลดยากค่ะพี่น้องเน็ตบ่ดี อืม อืม ฟินยาวไป อืม มะเขียบ มะเขียบ เอาจากข้ามก่อน อืม อืม แซ่บ โอเคเนาะค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านเฮาอยู่เมืองนอกหากินยากค่ะพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวมากินอยู่เมืองไทย จัดให้เต็มค่ะ เรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลัง <laughs> จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า